เร็ว ปงให้พ่อให้แม่กินเร็ว พ่อใหญ่ลอย ทำบุญนี่ อันทอดบังสุกุลจ้ะ ขับไปหยาดน้ำให้เรา ให้พ่อให้แม่ นี่ย่างไปทางพ่ออีโฮพี่ ย่างไปทาง
เอาน้ำมาหยาดแม่ธรณีก่อน
ลืมน้ำก็เอามาเมื่อกี้ ข่อยจะตั้งให้ใจบอกยายๆ ก็เลย
บ่บอกกล่าวแม่ธรณีก่อนเนาะ
บอกกล่าวไปนำ
โหลดน้ำใส่น้ำนั่นเขาเรามา
หยาดจั่งซั้นบ่บอกกล่าวแม่ธรณี สิไปฮอดไปถึงบ่มาบ่ได้ก็จับเส้นผมแม่ธรณีเจ้ามากินมาหยาด ข้าอุ้มไม้อุ้มไหลอยู่บ่อนใดกะแม่ธรณีดึงมากินมาอยากมาหับมาฮ้องเอาเครื่องกินเครื่องอยากของลูกของเต้าได้เฮ็ดจัดมาให้
ต่อไปก็ดูแลรักษา อยู่หม่องใดกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ เคยกับพ่อบอกข่อยตั้งแต่แรกเลยค่ะ บอกให้
องค์พระเขาก็ต้องบอกกล่าวแม่ธรณีตัว
ก่อนปีใหม่ ท่านมานี่ มานี่ นี่ก็เสร็จแล้วก็ลงดิน เอาดินเขา ก่อฉาบ ก่อฉาบแล้วมันเขาก็ซื้อถาดมาตั้ง
แมงมุมออกแล้วมันก็สิหมดติผล
กระดูกแล้วมัน
ตกไปหมดแล้ว
ตาเขาหลายกว่านี้อีก
มันจะมาอีกบ่ตาใช่
ตาเขาหนากว่านี้อีก ตาเอ้ยตา
มันจะมาอีก เมื่อคืนมันก็ตกแรงอยู่
โอ้โห ตาดีๆ เด้อ ออกเลยนั่นละ
ยางนาสิออกบ่เนาะ อันแม่ง อันนี้เขาว่ายางมันออกอีหยัง เห็ดละโงก มันสิมีออกบ่วะ
เชื้อมาใส่จ้างก็ไม่ออก
บ่
เชื้อมันไม่แม่นธรรมดา เชื้อมันก็ละด้วย
เห็นเลขเลยนะ แต่กำลังมา
ข่อยบ่ได้เฮ็ดฮอดคำหมากคำพู เพราะว่าไปห่อข้าวต้มกันเลย
เฮ็ดอันใดก็แล้ว ดีไว้แก้วแล้ว ด้วยคำหมดแล้ว บนมันดีหมดซุอย่างแหละ อยู่นำปากคน เฮ็ดดีเจ้าของก็ว่าดีแล้วล่ะ เป็นหยัง ญาติบอกกล่าวเพิ่น เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ให้พ่อให้แม่
โอ้ย หมดอายุ เออ หมดอายุคือกันแหละเนาะ
อันต้นนั้นของผู้ใดเขา
เอาพ่อใหญ่ลอย เอาหยาดน้ำติล่ะ เอาบนให้พี่ชายหยาด
เปิดฝาตั้งไว้
ถ่ายอยู่แล้วนี่ ลงอยู่แล้วทั่วโลกเลยนี่ สิลงแป๊บเดียวนี่แหละ ไอ้พ่อใหญ่ลอยละหยาดน้ำแล้วก่อน หยาดให้พ่อให้แม่เรา กับอา พ่อใหญ่ลอยแล้วเป็น
โอ้ย แม่หยังมันสิอยู่ยงคงกระพัน
ดาราประจำช่องพ่อใหญ่ลอย
ทีแรกเขาว่าจะมันมีคนเห็นไปแล้ว มันจะใหญ่มันแตกไปส่วน มันเหมือนอยู่ไข่
ไปติล่ะ เอาใช่ หยาดติล่ะ เอาใช่ เอาเตี้ยหยาดน้ำติล่ะ หยาดบอกกล่าวเอ้ย แล้วมากินข้าวกินน้ำ พาเรากินแหน่ต่อเอ้ย พู้นพาคนเฒ่ากินข้าวแน่นั่น
หมดน้ำยามันก็ผุออกคือกันกับปวกขี้
เอ้ย หยาดน้ำหยาดในให้เรากินกองบุญ นี่แหละค่ะ ทำบุญแบบบ้านเฮาจ้ะ
พ่อใหญ่ลอย บ่เอามาหยาดจักขวดสองขวด พ่อใหญ่ลอย
พ่อใหญ่ลอยบ่มาหยาดจักขวดสองขวด แม่นลาวถืกแน่แต่เช้าละตัว
ถืกเลขบ่
แล้วถืกเหล้าติ ขี่รถก็เกือบหายแล้ว เกือบหายแล้วถืกเหล้า
บ่ได้สิหายดอก เกิบก็ตกกลางทางมันเด้ง หาแนมบ่เห็นซื่อๆ
เออ
ย่างมาย่างว่าง
ค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะ FC เด้อจ้าเด้อ สวัสดีเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อ